สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลครับ วันนี้มาผมมาพอกันกับบรรยากาศครึมๆคือฝนที่ตกนี่แหละครับ มันสิตกบ่พ่อกล้าวะ คิดว่ามันสิตกบ่
บ่บ่บ่ตกดอก
แม่นบ่
ครับมันโปรยๆไปซื่อๆ
มันคือจังแหล่ๆพุ่นน่ะ
เออให้มัน มืด
พุ่นน่ะ
กว่านี้อาจสิตกอยู่ แต่ว่ามัน
มืดมาแล้วเด้นี่
มันมันสิบ่ ตกเฮาดอกมันสิไปผ่านไปทางอื่น
มันสิไปทางอื่นติ
เออ
บรรยากาศก็ครึมๆครับแต่ว่า บ่บ่หนาวนะครับบ่ บ่คือเมื่อวานเมื่อวานนี่ออกเย็นๆนะครับมื้อนี้ปกติครับ ปกตินะครับ ออกมานั่งเล่นข้างนอกครับ
แต่ว่ามันยานมันหนาวมันหนาว
เขาว่าวันที่สิบเจ็ดนี่แหละครับ
อืม
วันที่สิบเจ็ดกลับมาหนาวอีกคือเก่าว่าซั่น
เออ
ได้ยินนั่นกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นว่านะครับ เบิ่งในคลิปมื้อคืนนี้ นอนเบิ่งคลิปเล่น
เขาบอกมันก็บอกผิดเขาบอก
ๆแม่นเพิ่นว่ามันจะกลับมาหนาววันที่สิบเจ็ดนี่แหละ หลังเลขออกนี่นะครับ
นั่นเอง
<laughs> หลังเลขออกนี่แหละมันสิหนาวเพิ่นว่า
ส่วนมากลางเทื่อมันก็หนาวเราก็ต้องเนาะ
ครับ หลังเลขออกนี่แหละครับ
หนาวก็ทงบางทีก็หนาวบุญกฐิน
อ้าวท่านเลขาของเรามาแล้วนะครับ เริ่มมากันแล้ว อันนี้ลูกชายมาส่งครับมาแล้วครับ
โอ้
อ่าพี่บุ๋มก็มาแล้วครับอ่าเริ่มทยอยกันมา
ก็ ว่าไข้ก็คือบ่ไข้มันปวดมันขึ้นก็ออกอ่อนงอนออกอ่อน
ราตรีสวัสดิ์ครับท่านเลขา <laughs> โอ้ย
มันเจ็บมันปวดมันออกอ่อนหักลุกมายางก็เต่ามายางอยู่ ยางออกจากห้องมา
หกวันแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยมันก็คืออยู่สิบ่
มากับเบิ้งต้นไม้ครับผลผลิต
หลายมื้อ เพราะว่า น้องบ่ได้กลับ
โอ้วันนี้จะมีบรรดาแม่ๆนะครับไปไหว้ตายาย
ก็บ่ฮู้คือกัน
ซื้อของไหว้มานะครับ
เขาก็บ่ทันบอกแน่นอน ก็คร่าวๆไว้
เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
อืม
เพิ่นฝากซื้อของไหว้ดิ เอา ไปไหว้ศาลนะครับศาลตายายครับผม ตอนเช้าๆนะครับ
ไอ้ ที่เกี่ยวเกี่ยวอะไรสิ
ก็มานั่งเล่นข้างนอกบ้านนี่นะครับ ข้างนอก อยู่หน้าห้องครับอยู่หน้าห้องพักนี่นะครับ จุดคัดกรองนะครับ
อยู่
ออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกครับ มุมไผมุมมันนะครับ บางอ้ายก็พูนครับนั่ง สดกาแฟอยู่ครับ อยู่โรงครัวครับ ผู้ที่เพิ่นมานวดนะครับ
มันบ่ทันได้อันนี้เราท่านรู้จักดอก
มานวดแล้วก็
หมอมันก็บอกมันก็รอเบิ่งหมอให้
อาการก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับเพิ่นก็
มันก็ บอกหมอว่ามันตึงหมอมันตึงเจ็บ
ได้นอนรักษา นอนนวดต่อครับ
อยู่ คู่นี่อยู่
นวดต่อไป
เจ้าของร้านนู่น
เอาจนหายไปแล้วครับ จะได้กลับบ้าน
เดี๋ยวออกมายางมันก็ยาง บ่ทันแข็งแรงดีปานใดดอกมันหั้นเหยียบลงได้ตัว เขาเจ็บอยู่ มันก็ยังแข็ง
แล้วบอกเป็นไง
ยังปวดอยู่นี่แหละ
ปวดบ่เมื่อคืนนี่
ปวดอยู่
ปวดอยู่ <laughs> พ่อว่าปวดอยู่
ปวดกินนอนบ่หลับหมดละ
ปวดนอนบ่ได้เลยเมื่อคืนนี่ เห็นลูกนั่งอยู่เบิดคืน
การกินนี่เลือดมันแล่นเลือดมันวิ่งเนาะ กิน
พ่ออายุ
กินยาปวด
เยอะแล้วนะครับ เห็นอย่างนี้ครับ
ที่หายมันจนออกหอนนอนจน
อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ
ถอดเสื้อเปิดพัดลมใส่นอน
คือตอนนี้คือมี ผู้ที่มานวดทั้งหมดนี่แปดคนนะครับ แปดคนนะครับ นอนอยู่ในห้องนี้หก ข้างนอกสองครับ เพราะว่าที่ต้องนอนข้างนอกนะครับ
นี่ออกมานี่ฮอด
เพราะว่า แกเดินลำบากครับผู้หญิง
ที่ หนึ่งก็อ่อนอ่อนเนี่ย
คุณแม่นะครับ สองคน
ได้ยีด
เดินลำบาก
ข้าวนึง
ก็เลยไปนอนใต้ถุนบ้านอยู่ข้างนอกนะครับ
อันนี้มันติดไปข้างหัวก็บ่ได้มันแข็ง
เพื่อความสะดวกในการเข้าห้องน้ำนะครับ ปัญหาปวดขี้ปวดเยี่ยวมายางบ่ทันครับ
ก็อาการมันก็เป็นมันทับเส้นนอนทับเส้นด้านเจ็บ
ขึ้นก็เลยเลือก ที่จะไป
ตั้งไม่ติด
นอนหน้าห้องน้ำนะครับ
เจ็บมันแห้งเขาก็เลือดมันแรงเลือด
ซึ่ง
ขยายตัวเพราะว่าเส้นเขามันเข้าไป
เจ็ดแปดคนเนี่ยครับที่เข้ามาก็ มีทั้งกระดูกทับเส้นธรรมดานะครับ
เส้นมันไฟลวกขาปอด
แล้วก็
มันไฟเต้าทานลวกขา คือมัน
เป็นกระดูกหนีบเส้นก็มีครับ
เพราะว่าเลือดร่างกายที่เปลี่ยนเซลล์ใหม่
เป็นเส้นในก็มีครับ แต่ถามว่าเส้นในนี่เป็นหยังครับเส้นในนี่
เลือดมันแล่นมันก็เจ็บมันอยู่บ่ทันมันบ่ทันหมดไป
บ่แม่นเป็นเส้นประสาทนะครับ เส้นในนี่สิเป็นเส้นเลือดนะครับ
ก็บ่ฮู้คือกัน
เส้นเลือดที่ถือกล้ามเนื้อนะครับ
แต่ว่าเขาก็ว่าใส่เขาก็ต้องใส่ยา
กล้ามเนื้อนี่หนีบ หนีบเอาไว้นะครับ
เขาสิบีบคำไปแดดซ้ำๆเลยเขาก็บ่ใส่
เส้นในไม่ใช่เส้นประสาทเด้อครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิด สิเป็นเส้นเลือดน้อยๆนะครับ
ก็บ่กล้านวด อย่านอนเจ็บแห้ง
ที่กล้ามเนื้อนี่ครับหนีบไว้นะครับ แต่กล้ามเนื้อในสะโพกนี่นะครับ ถ้าเป็น เส้นธรรมดาเนี่ยกระดูกทับเส้นธรรมดานี่ นี่ครับ
แต่ว่าเขาก็
จะเป็นคนละ
ดีไม่เขาบ่ได้เฮ็ดแห้งเขาบ่ได้กดคือพวกหมู่
อย่างคนละลักษณะนะครับ เส้นธรรมดากับกระดูกทับเส้นธรรมดานี่แหละครับ
พวกเฒ่าน้อยเขาเขามา
บางคนก็หมอนรองกระดูกปิ้นครับ
เขาก็ทา
นี่
สมุนไพรเขาก็ทาอยู่
เป็นกระดูกทับเส้นก็เพราะว่าหมอนรองนี่มันปิ้นออกมานี่นะครับ มันมาเบียดเส้นประสาทเรา เห็นไหมถ้าเรามีความเจ็บปวดนะครับ
มันบ่ระบมดอกแต่พวก วิธีการน้ำมาเขาก็ยัง
หมอนรองกระดูกปิ้น
ยังได้มันใช้เวลา
ว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี่แหละครับ
ผู้มาอยู่เป็นเดือนก็มี
นี่แหละสาเหตุครับ หลักๆส่วนหลายนะครับ
ใช้เวลาโดนเพราะว่าเขากับคนเขานำ
บางคนก็เป็นกระดูกทับเส้น
คนหนึ่ง
ที่สะโพกซื่อๆครับ
คนหนุ่มนั่นบ่ว่าแล้ว
บางคนก็ทับอยู่หลังซื่อๆครับสองเส้นสามเส้นบางคนก็ห้าเส้นครับ
สามมื้อสี่มื้อโต คนบ่มีเขาย่างบ่มีขี่รถ ผู้ผู้อยู่เสียคนนี้ขี่รถไปเจอ
บางคนก็เอามาหลายเส้นบางคนก็เอามาหน่อยเส้นนะครับ
มีแต่คนไกลๆมันมีบ่
บางคนก็เป็นเส้นในนะครับผู้หญิงส่วนมากนะครับ เส้นในจะเป็นผู้หญิงนะครับ เส้นในที่เกิดได้ก็เนื่องจากว่าเกิดจากการกระแทกนะครับ การกระแทกอย่างรุนแรงสะสมมานานนะครับ ส่วนมากสิผู้หญิงนะครับสิเป็นเส้นในผู้ชายนี่ สิร้อยละ ร้อยละสิบครับ
หลายแล้ว
ร้อยคนสิมีอยู่สิบคนนะครับที่เป็นเส้นในครับผู้ชาย
ตอนมันบ่ได้แล้วยัง ยังแต่คน
ดังนั้นจะเป็นผู้หญิงครับ
สองให้
สาเหตุ ที่เป็นเส้นในนี่ ก็ที่ ถ้าผู้ที่ตามคลิปหรือว่าผู้ที่เคยมารักษาอยู่นี่ครับก็สิรู้นะครับว่า ผู้หญิงที่เป็นเส้นในนี่เกิดจากการกระแทกแบบใดนะครับ ผู้ชายก็อาจจะมือล้มนะครับ อาจจะมือล้มก้นกระแทกนี่ครับ
ได้
อ่าไปแล้วครับ เด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ
วันที่สิบเจ็ดนี่มันสิเข้าอีก
อยู่ดีมีแห้งหายเร็วๆ ไปไหว้ศาลตายายครับ อู้นครับมองไปนะครับอยู่ลึกๆนะครับ กองแกงกองแกงกองแกงมาอีกแล้ว
โอ้
เจ็บบ่ราคาน่ะ บ่ ถ้าลงหดครับรุ่นนี้ ว่าในมือล่มนะครับ
กับมื้อนี้กับมื้อนี้ คือบ่ไฟ บ่ได้ไป
ว่าในมือล่มตูมเลย
ประมาณสองโมง เดี๋ยวได้อยู่ยามมื้อคืนมันสิออกไปมันก็บ่เข้าอยู่กับไฟมันก็
ครับถ้า
ปิด
ผู้ใดสนใจนะครับ อยากมานวดที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
เขาก็เอาอยู่
เป็นกะตั้งอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เอามาอยู่เพิ่นยัง
หรือว่า
บ่ได้เอาลงเขาไว้
โทรมา
เขาไว้ในห้องคืน
สอบถามรายละเอียดโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง หรือว่า
ขาก็นอนหา
ทักเข้ามาในเพจ
วานเขามาสามสี่คน
ชื่อเพจเพิ่นกะเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อ่าเข้าไปในหน้า Facebook แล้วก็ ค้นหาได้เลยครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับที่มีเบอร์โทรอยู่นะครับ ติดต่อมาเลยครับโทรเข้ามาได้เลย
โอ้เอาไปโทษได้
อาการแบบใดแบบใดนะครับ เป็นแบบใดครับ
โทษได้ให้ให้น้องเฮ็ดให้
บอกให้เล่าให้เพื่อนฟังครับบอกให้เพื่อนฟัง แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดบางใดมีโรคประจำตัวบ่นะครับ เพิ่นก็สิถามก็
เอาน้ำหด
บอกเพิ่นครับ
เสียให้พ่อนี่เด้อ
บอกกันตามตรงนะครับสิได้ผ่านเกณฑ์แล้วก็สิได้เข้ามานวดครับ ถ้าผ่านเกณฑ์ก็สิได้เข้ามานวดนี่ครับ
เนื้อป้า
คือ
บ้ามือให้มันแน่
เห็นในภาพเนี่ยแหละครับเห็นในคลิปนี่นะครับที่เพิ่นผ่านเกณฑ์เข้ามานะครับ เพิ่นก็สิได้มานวดนะครับมานวดอยู่นี่นะครับ
บ่ได้มันบ่ได้กินเลย
ถ้าว่า บ่ผ่านนะครับ ถ้าเป็นจุดนั้นจุดนี้หรือว่า มันก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ ทั้งเรื่องของการผ่าตัดที่เป็นจุดอันตรายนะครับ โรคประจำตัวที่บ่สามารถที่จับได้นะครับบ่สามารถที่นวดได้ เรื่องของอายุครับ คือพ่อนี่นะครับนี่ ผมผมเป็นคนรับเคสนี่เห็นอายุเท่าแรกนี่โอ้ ไหวบ่เนาะ แต่ว่าถามไปถามมาว่าเพิ่งเป็นสองอาทิตย์ก็เลยเปลี่ยนใจครับเอามาครับ มามือแรกนี่สี่ขาครับ กับขาเจ้าของเป็นหก เอาไปเอามาก็เหลือสาม ใส่ไม้สามขากับขาเจ้าของอีกสองเป็นห้า เอาไปเอามาทั้งไผทั้งมันเลยบัดนี้ ปล่อยแล้วครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีอาการแบบยังปวดอยู่นะครับสองมือแล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ก็นั่งเบิดคืนครับหลับๆตื่นๆนั่งๆนอนๆนะ หัวเมื่อยามใดเห็นนั่งตรงมง ปวด เป็นอาการของเลือดวิ่ง ก็อายุหลายแล้วนะครับ โมเมนต์น้อยๆเด้นี่ เกือบสิแปดสิบเลยเด้ แต่ยังเบิ่งยังแข็งแรงอยู่ครับ แต่ว่าได้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับวันอาทิตย์ อดเอาเด้อพ่อเด้อ อดเอาสักก่อน <laughs> เดี๋ยววันเสาร์ก็ได้เขาเช็คอาการเนี่ยแหละครับวันเสาร์
คนคุยคุยอยู่มา
นี่วันเสาร์ก็ได้เขาเช็คอาการนี่ครับแต่วันอาทิตย์ก็ได้กลับ วันอาทิตย์ก็จะได้กลับแล้ว ตัวที่กลับไปใส่กลับไปใส่ก็ ไปบ้านใส่ก็ ใส่ที่กลับบ้านไหม
กลับบ้านยังบ่ทันรู้
อ๋อ
บางทีก็สิวันอาทิตย์
เพราะว่าสิสิไปหม่องใดก่อน
ไปสีดา
โอ้
ไปอยู่บนมาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ทางสุรินทร์ไปทางไหน
อ๋อ ทางสุรินทร์ไปท่านใด
ไปทางไหน
<laughs> ไปสีดาก่อนนะครับ
ครับที่ดาว
อ๋อ อดแล้วครับอีกสองสามมื้อมื้อนี้ก็ พฤหัสแล้วเนาะ
มันมาที่นี่
พฤหัส ศุกร์เสาร์วันเสาร์ก็ได้เข้าวันอาทิตย์ก็ได้กลับครับ สู้ๆครับสู้ๆแล้วก็เซาเจ็บ แล้วก็ย่างดองๆเลยคือเก่า
มันยังได้เรื่อยๆครับ
<laughs> แต่ก็ย่างได้ครับ ถ้าต้องมั่นใจ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ ก็ฝากช่อง ปริมนภา ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็น คลิปดีมีสาระหรือว่า ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับสะโพกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนถ้าผ่านมาเห็นนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็บอกเบอร์โทรไว้แล้วนะครับ บอกเบอร์โทรไว้แล้วนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ